มาดูเรื่องงานวิวาห์งานนี้กันมางดีกว่านะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะกับงานวิวาห์บินจินก่อนหน้านี้ที่เขาจัดกันไปนะคะแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงคู่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
ครับผม อ้าว
เรามาพูดถึงตัวเอกของงานนี้ น้องหมาของเจ้าสาวโอ้น่ารักมากเลยไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ
อ้าวเหรอ
งานวิวาห์หวานแห่งปีนะคะคู่ของฮยอนบินและซนเยจินค่ะพระนางจากซีรีส์ Crash Landing on You นะคะปักหมุดรักฉุกเฉินผ่านไปแล้วกว่า1สัปดาห์ค่ะแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ยังเกาะติดความเคลื่อนไหวกันไม่หยุดนะคะโดยเฉพาะเมื่อล่าสุดมีการเผยภาพของหนึ่งในแขกพิเศษในงานที่ก็จัดอย่างปิดนะคะงานวิวาห์ครั้งนี้เนี่ยแล้วก็มีการจำกัดผู้เข้าร่วมงานนี้ออกมาด้วยทำเอาแฟนๆเนี่ยอดยิ้มด้วยความเอ็นดูกันไม่ไหวจริงๆเพราะว่าแขกพิเศษที่ว่านี้เนี่ยก็คือเจ้าคิตตี้ค่ะน้องห้องแสนรักของซนเยจินนะคะที่ก็ได้เข้าร่วมยินดีกับการสละโสดของคุณมามีแสนสวยในงานนี้ด้วย ซึ่งคนที่ทำหน้าที่ดูแลเจ้าคิตตี้น้อยน่ะไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะแต่ว่าเป็นกงเฮียวจินนางเอกรุ่นพี่สุดซีนะคะของซนเยจินที่ก็เป็นผู้คว้าช่อดอกไม้เจ้าสาวของงานนี้ไปครองค่ะจนหลายคนเนี่ยพากันจับตานะคะสถานะความรักของเธอกับเควินโอศิลปินหนุ่มรุ่นน้องกันยกใหญ่ โดยเจ้าคิตตี้นั้นนะคะไม่เพียงเป็นขวัญใจของชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆผู้ติดตามซนเยจิน แต่ข่าวเนี่ยเขาบอกว่าในงานวิวาห์ของคู่บินจินนะคะห้องน้อยตัวนี้ก็ได้รับความสนใจจากแขกทั้งงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เขาก็ไม่มีภาพอะไรแล้วแขกที่ไปร่วมงานมันก็เป็นแขก VIP ไงคุณเป็นดาราพระเอกนางเอกแถวหน้าไม่แชร์เลยแต่ว่าคนที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยก็คือเป็นคนแบบ
ไม่แชร์เลยเหรอ
นิดๆหน่อยๆภายในงานอ่ะดิฉันก็ติดตามจนถึงตี
อืม
2อ่ะวันที่เขาแต่งงานกันมีบ้างแบบน้อยมากแต่ว่าก็เห็นนะคลิปที่เจ๊กงเนี่ยเขาเรียกเจ๊กงอุ้มเจ้าคิตตี้เนี่ยลมก็แรงทั้งตัวคิตตี้ทั้งเจ๊กงก็ตัวจะปลิวกันเงี้ย
แต่ก็ไม่มี เออ เออ
เอ็นดูมากเลยนะคะแต่ว่าเราก็มีภาพคลิปหนึ่งอันนี้อยากให้ทุกคนไปดูกันเป็นภาพตอนที่เขาแบบพูดสาบานกันนางเอกก็พูดแบบเช็คยาอันยองอย่างเงี้ยแบบที่รักสวัสดีอย่างเงี้ยน่ารักมากไปติดตามดูกันได้นะคะเป็นคลิปสั้นๆ
อืม อ๋ออ่า อืม เดี๋ยวนี้พูดภาษาเกาหลีได้แล้วนะ
พูดได้แค่นี้แหละ
นี่ดูจบไปกี่เรื่องแล้ว ช่วงนี้ก็สามสี่เรื่องแล้วนะ
เป็นร้อยอ่ะ
อ๋อเป็นร้อยแล้ว
ภาษาอังกฤษอาจจะพูดได้น้อยกว่าภาษาเกาหลีแล้วตอนเนี้ย
ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ค่อยได้แล้ว แต่เกาหลีนี่ก็คล่องแล้วเหมือนกัน
คอง
เออไว้ลองคุณลองไปเปลี่ยนไปจีนดูบ้าง
อ่า
เพราะว่าพี่สาวผมเนี่ยกับคุณน้าเนี่ยพอย้ายไปจีนปุ๊บเนี่ย
ค่ะ เป็นไงคะ
กลับมาไม่ได้เลย
ติดโควิดอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ไปดูซีรีส์จีน
อ่า
เออแล้วก็แบบยาวเลย
เพราะมันหลายตอนไงคุณโอ้โหดิฉันสู้ไม่ไหวแหละ
มันยาวมัน 30ตอน 50 ตอน เออนะฮะเอ้า